ทริปนี้ The Icon Family จะพาทุกคนไปเที่ยวแบบ Road Trip กับการขับรถเที่ยวที่ยาวนานถึง 8 วัน 7 คืน โดยระยะทางกว่า 1,600 กิโลเมตร ผ่านเส้นทางขึ้นเขาลงเขา ทางโค้งนับไม่ถ้วน ด้วย 4 จังหวัดหลัก ลำปาง เชียงใหม่ แพร่ และพิษณุโลก กับ 3 หมู่บ้านที่มีวิถีชีวิตแบบ slow life และอีกหลากหลายสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติ ในแบบฉบับที่ครอบครัวเราชื่นชอบ เรื่องราวจะเป็นยังไง รับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เช้าตรู่เลยเราอยู่กันที่ลำปางเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ไปไหน เช้านี้เราจะขึ้นไปที่วัดนู่นอยู่บนยอดเขาข้างหลังนู่นไกลๆลิบๆเลย อันนั้นคือวัดพุทธบาทสุทธาวาสหรือมีชื่อเก่าด้วยนะ ชื่อเดิมคือชื่ออะไรครับ
วัดเฉลิมพระเกียรติพระจอมเกล้าราชานุสรณ์
รถเราไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับ เราก็จะมาจอดที่ลานจอดรถ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต่อรถเจ้าหน้าที่ขึ้นไปข้างบนไปเช้าตรู่แบบนี้
เดี๋ยวก่อนอื่น ต้องไปซื้อตั๋วกันค่ะ
ไปเลยไปเสียเวลาไป เดี๋ยวเรามาซื้อตั๋วก่อนนะครับผม มีผู้ใหญ่2คนครับเด็ก1เท่าไหร่เอ่ย นี่นะครับเราได้ตั๋วแล้วนะครับก็คือเป็นตั๋วผู้ใหญ่100บาทและตั๋วเด็ก50บาทนี่เด็กแค่นี้นะเด็กแค่นี้50บาท แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถเลยไป ออกเดินทางกันเลย เส้นทางขึ้นเขาต้องบอกเลยนะครับว่าทางชันและก็แคบมากถือว่าโหดได้ใจ เรียกเสียงกรี๊ดจากนักท่องเที่ยวได้ตลอดเส้นทางงานนี้ขึ้นเขาแต่ปวดแขนนะครับก็ต้องเกาะกันแน่นๆนะ แล้วเราก็ลง2แถวมาแล้วนะครับแบบว่าอันนี้ยี่ห้ออะไรเนี่ยดุดันไม่เกรงใจใครอ๋ออันนี้อีซูซุแหม
ปวดแขน
สุดยอดสุดยอด
ปวดแขน
บอกแล้วขึ้นเขาแต่ปวดแขนนะงานเนี้ย <laughs> เกรงเกาะกันมาโอ้ยแต่สนุกครับสนุกไหว้พระก่อนเลยดีกว่าเนาะเป็นสิริมงคลนะเราชาวพุทธเปิดด้วยการไหว้พระแล้วเราเดี๋ยวเดินขึ้นเขากันต่อไปครับ
ไป
เราเริ่มกันเลยดีกว่า
ไปค่ะ840 เมตร
นี่ครับเขาเขียนไว้นะครับเจดีย์ลอยฟ้ายอดดอยพระบาท840 เมตร
จิบจิบ
ฮะ
เดี๋ยวเจอของจริง
ไหว
ไปไหวอยู่แล้วสู้ๆไหมคะไหนหันมาสู้ๆโอ้โอเคโอเคโอเคไปไปไป
ไป
ใช่ไปมันก็ไม่ ตอนนี้นะครับเหลืออีก540มาแต่540นี้จะเป็น ทางชันขึ้นเขาแล้ว เราเดินมา300กว่าเมตรแล้ว
บันได
อันนี้นะครับคือห้องน้ำ
มาอันนี้มา
โซนด้านล่างนะครับด้านบนจะไม่มีห้องน้ำแล้วปวดไหมใครเข้าทำภารกิจก่อนไหมห้องน้ำ
โอ้ย
ไม่มีนะโอเคโอเค เรามาตรงไหนละ
ตรงนี้
เหรอ
ตรงนั้นเหรอ
โอเค
นี่ นี่
แล้วไหนอีกจุดชมวิวเมืองปาน
นี่
เฮ้ยตรงนี้น่าสนใจตรงนี้น่าสนใจเดี๋ยวเรารีบไปดูเลย เดี๋ยวก่อนที่ม้ามันจะลุกตอนนี้ม้ามันนั่งอยู่
ไม่เอาไม่เอาเอาเอา
นู่นนู่นนู่นสามีม้านั่งสองอันอ่ะ
11กับ13โอ้ถ้าเราพลาดจากม้านั่งตรงนี้ใช่ไหมเรายังจะมีโอกาสไปดูม้าตรงนั่งได้อีก
แต่ข้างบนมันจะลุกแล้ว
อ๋อลองดูลองดู
นี่
โอ้โหดูเด็กฟิต
จริงเหรอ ผมเป็นบันไดนะครับ
เวลาลงอะชิวๆ
ชิวๆทางเดินเป็นบันไดดีมากเลยอ่ะ อ๋อ โอ้โห สูงไปยันยอดเลยเนาะดูท่าทาง
ตอนนี้ยังไหวค่ะ
แล้วตอนอื่น
<laughs> เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ
สู้ๆครับ
อันนี้คืออะไรคะหนาวสั่นขาสั่น
ฮิปฮอปฮิปฮอปเหรอเด็กฮิปฮอป อุ้ยสูงอยู่นะ สบายสบายเพลงพี่เบิร์ดบอกไว้
สบายจริงเปล่า
นี่โชว์สเต็ป ดูดันไม่เกรงใจใคร
ตอนแรกก็ฟิตนะ
ฟิตอันนี้ผ่านมาได้ประมาณ50 เมตรแล้วครับ ไป อันนี้เหรอมานั่ง อันนี้เป็นศาลาพัก เขาบอกว่าถ้าไม่ไหวมี emergency call ด้วยนะ เบอร์โทรจืดจางมาก โอเค ไหวไหมจะพักไหมหรือไปต่อ
ไปรอ
โอเคครับเราไปกันต่อ โอเค เรามาถึง จุดชมวิวแล้ว
นั่งพักซะหน่อยอะ
โอ้วันนี้มีหมอกนะครับหมอก เราอาจจะมองไม่เห็นพื้นที่ด้านล่าง
คริสตัลคนละสี ของส้มสีแดง เติมพลังด้วยข้าวเหนียวปิ้งค่ะ
อ่ะหนูว่าหนูเติมพลังด้วยอะไรครับลูก
ขนม
ไหนอะไรอ่ะ
โรลเลอร์โคสเตอร์
โอ้ตั้งแต่เช้าเลย roller coaster ตั้งแต่เช้าเลย เราอิ่มแล้วนะครับผมเราทำไงดู
ไปเรียนต่อ
ไปเลยลูกนำไปหนูไปแบบง่วงๆเลยนะเนี่ย อ่ะไปไหมคะ
ไปค่ะ
ไป go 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 เราได้ครึ่งทางแล้วล่ะ ตอนนี้เราก็ผ่านครึ่งทางกว่ามาแล้วใช่ไหม
อุ้มหนูหน่อย
โอ้โหอุ้มหนูหน่อยคุณพ่อยังเอาตัวรอดไม่ไหวเลยค่ะ <laughs> อีกนิดนึง สู้ๆต้องคานอย่างนี้เลยเหรอครับฮะ โอเค เรามาถึงม้านั่งอีกแล้วเฮ้ยแต่ไม่มีม้านั่งเลยม้าลุกไปแล้ว <laughs> โอ้ ไหน สงสัยม้าไม่นั่งแล้วคนจะนั่งแทน โอ้โห ใกล้ยังครับเนี่ย ใกล้แล้วนะ
เป็นไงคะเมื่อกี้ฟิตๆตอนนี้เป็นไงบ้าง เด็กน้อย
ชูนิ้วชูนิ้วไหวไหม เอาเริ่มไม่ไหวแล้ว ว้า
แหมนิดเดียวก็ถึงแล้วจ้า
แหมนิดเดียวก็ถึงแล้วจ้า อันนี้หลอกเราหรือให้กำลังใจเรา ฮะ นี่ป้ายนี่ให้กำลังใจเราสุดๆจะมีทางแยกที่เขียนว่าทางไปบ่อน้ำทิพย์ประมาณ50เมตร แต่เดี๋ยวตอนนี้ เอาเป็นว่าถ้ามีเวลาเราค่อยไปแล้วกันเดี๋ยวเราไปทางหลักก่อน ก็คือ ขึ้นไปเจดีย์ก่อน โอ้ย เอฟเฟกต์ทั้งนั้นแหละจริงๆไม่เหนื่อยเลยอันนี้เป็นการแสดง แสดงล้วนๆโอ้ย อะไรนะแสดงสมจริงมาก ผู้พิชิตยอดเขาสำเร็จท่านคือผู้ชนะและบารมีสูงสาธุสาธุ
เก้าเก้า
เฮ้
สาธุ99 นะ
สาธุ 99นี่มันคอมเมนต์อะไรสักอย่างนะลูก แรงๆ โอเค อันใหญ่ด้วยโอ้โหอันใหญ่ด้วย หนึ่ง ข้างบน สอง เอ้า สาม พอโอ้โหสายบุญซะด้วยเข็นเลยค่ะตีเลยหนึ่งสองสาม ดันอีก อ้าวอีก โอเค ว้าวมีหมอกด้วย ขาวโพลนเลยข้างล่างครับผม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปจุดชมวิวนู่นจ่อนะครับ
เจดีย์อธิษฐานจิตอายุยืน
อายุยืนด้วยโอเคข้างบนขาวๆนู่น สูงเลยเกาะดีๆ ทางแคบนะครับตรงนี้ โอ้โห มาแล้ว ยังไงแล้ว โอ้โหเราตีระฆังที่ <laughs> สูงที่สุด ในประวัติศาสตร์เลยครับ ข้างล่างสูงมากนะครับ โอ้ ระวังเกาะไว้เกาะไว้จับไว้มันผุลมมันแรง โอเค เรามาถึง เจดีย์สุด ครับเรามาถึงยอดนะครับ โอ้โห ยอดแล้วจริงๆด้วย โอเคระวังนะคะมีไม้บางอันไม้ผุนะลูก อันนี้คือพระบรมสารีริกธาตุนะครับบรรจุอยู่ในนี้ นี่ โอ้ไม่ต้องขอมั้งอันนี้เล็กไหว้นมัสการเลยลูก โอ้อีกฝั่งหนึ่ง เป็นยอดภูเขา วิวจริงวิวจริง สักครั้งนะครับได้มาสัมผัสเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปศาลาสวดมนต์กันป้ายบอก20 เมตร นี่มันน่าจะไกลกว่านั้นมั้ย พร้อมไหมหรือหมดแรงกันแล้ว หมดแรงแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจบแล้วโอเค ข้างหน้านู้นนะครับคือศาลาสวดมนต์ โอ้ยอีกนิดเดียว โอเคกรุณาถอดรองเท้า ไหว้พระไหว้พระถอดหมวกเลย ว่ายไม่ได้ ว่ายเสร็จ ฮูดตีเลย ตอนนี้ตามกำหนดเวลาของเราก็คือถึงเวลาลงแล้ว เป็นไงครับ สวยงาม
สวยค่ะ
นะ แล้วอากาศเย็นด้วยนะ โอ้
ดีค่ะ ไม่ร้อน
มี เมฆนะไอ้หมอกมีเมฆหมอกผ่านตัวเราไปเรื่อยๆอ่ะก่อนกลับเราก็ต้องตีระฆังหน่อย3ที่ดังๆ
อืม
เอ้า
ไอ้ข้อหนูจะเช็ดมือ
ขาลงน่าจะเร็วกว่าขาขึ้นเนาะ เด็กเดินนำเลยครับผม สงสัยจะหิวข้าวเช้า โอเคปะเดี๋ยวเราทยอยลงได้ อ๋อขาลงแป๊บเดียวนะครับเรามาถึงจุดนี้แล้วอะ ที่มีธงชาติเยอะๆโอ้
อีกไกลไหมแล้วค่ะ
ถึงแล้วเหรอคะ
รวดเร็ว
เราลงมาเกือบถึงทางข้างล่างแล้วครับเฮ้ยเร็วอะขาลงเร็วมาก โอ้ย โอเคโอเค ไปเดี๋ยวเราไปรอดักรถสองแถว โอเคไปขึ้นเลยค่ะลงเราได้รถกลับแล้ว อ่ะเราก็ต้องเกาะกันนะครับลงอีกแล้วลง เราก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับข้างบนเป็นไงบ้าง
สวย
สวยงามสวยงามจริงสวยงามมากเลยเราขึ้นไปแต่เช้าตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงแล้วเพิ่งลงมา ยอดเยี่ยมครับถ้ามีโอกาสก็ มาได้นะครับมีโอกาสก็มากันอีกนะโอ้
ไม่เหนื่อยอย่างที่คิดนะคะขึ้นเช้าๆหน่อย
ใช่ไม่เหนื่อย อ๋อถ้าขึ้นเช้านี่คือไม่เหนื่อย
อืมเหรอ
โอเค
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คลิปหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวหมู่บ้านเล็กๆในหุบเขาที่จังหวัดเชียงใหม่บ้านแม่กำปองจะ slow life อย่างที่เราคาดหวังไว้ไหมก็ต้องติดตามกันใน EP ถัดไปนะครับ